เห็นหน้าเขาดิ เอา ถ่ายยัง เอาละครับ
เฮ้ย
<laughs>
กำลัง
แน่นอยู่ด้วยตอนนี้
อืมมึงทำแน่นไงมันก็เลยแกะยากนะเว้ย มันความสามารถสูงมากเลยเลยนี่มันแกะกล่องซื้อ มันต้องแง่ๆให้มันหน่อยไหม
โอ้ย
ไม่ต้องปล่อยมันปล่อยมันให้มันทำเอง
บอคุณแถวมันหักเลยนี่
โอ้ มันพลาสติกไหนมันไม่ใช่เหล็กแบบนั้น
พัด พัด
ฮะ
ปิดแน่นๆอย่างนี้มันก็เอาออกได้ใช่ไหม
ไม่รู้ ได้อยู่ มันเริ่มออกแล้วนะนี่
อืม
เดี๋ยวมันก็จะทำของมันเอง กลัวได้นะ
ได้
มันกำลังวนดูอยู่
วนหามุม
มันมีความฉลาดของมันอยู่
ค่อยๆออกทีเดียว
เออ แล้วมันวนวนไงวนแล้วก็ออก
ไปละใกล้ละหรือยัง ได้ไหมเนี่ย นะเริ่มแล้วเว้ยเริ่มแล้ว
เออใกล้ๆแล้วเออได้แล้วได้แล้วอ่ะ
นั่น เอ้ยไม่เอาลูกโอ้โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
มึงให้รางวัลหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้หน่อยสักเม็ดหนึ่ง
สักสองเม็ด
เดี๋ยว
เม็ด